หืมวันนี้รวบผมเหรอ
ก็อยากลองเปลี่ยนดูบ้างไง จ้าดา รู้นะรังแครังควานใจเธอละสิ
ฮ่าชุดนี้เลย
เซ็กซี่ไปนิดนึง
เซ็กซี่เหรอ
ห่วงคนเห็นรังแคใช่ไหม
ให้ประสิทธิภาพถึง สาม เท่า คลินิกเคลียร์ขจัดได้หมดทั้งรังแคและความกังวล
ไหนว่าเซ็กซี่ไป
เคลียร์แล้ว
เคลียร์รังแคเคลียร์ใจคลินิกเคลียร์
แม่ประชุมนานอีกแล้ว ฟันตามมาคลิปแข็งแรงมาก
คุณภาพของคนฉลาดเลือก
เก็บส่วนที่คุณชอบมาให้คุณจากชุดเครื่องนอนทิวลิป หลับสบายสไตล์ทิวลิป
อาร์ เอส Telemovie อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อผู้ชายคนนี้กลายเป็น
ไอ้เตี้ย
กับการประชันความฮาใน Miss Queen Thailand ฉันรักนายผู้ชายมีองค์วันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี และ ดี วี ดี K-Master จัดจำหน่าย
เอาเช่นกาดมา
เห็บมาทายไป เข้ามาไวๆพี่ไอ
น้องเล็กสบายทั้งนั้น เอาลองดูสิ
เคยจัดกินที่อาบได้ทุกวันอ่ะ
เราส่งสุขสันต์สีสดชื่น
แชมพูเชนกาดตราเพชรหมัดขจัดกลิ่น
อย่างนั้นแหละครับแอคหน้าแบบนั้นแหละครับโอ้โหแอคหน้าเยี่ยมครับแอคหน้าดีครับแอคดีครับโอ้ยสวยมากๆเลยครับน้องครับอ่าแอคอย่างนั้นแหละครับ โอ้โหแอคหน้าเถอะครับแอคหน้าไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยเอาแอคหน้าแคร์ไปใช้แล้วค่อยกลับมาแอคหน้าใหม่ก็แล้วกันนะ action อย่างมั่นใจกับหน้าใสไร้สิวแอคหน้าแคร์
Mega We Care
ร้อนนอกเห็นง่าย ร้อนในเห็นยาก ยาขมเม็ดน้ำเต้าทองและยาหวานชงน้ำเต้าทองซังโฮโลเลี่ยงเตแก้ร้อนใน
ณโรงงานผลิตข้าวมาบุญครม
ดีกว่าที่คิดแฮะ อืมขาวจริงๆนะเนี่ยอืมข้าวในฝันเลย ได้มาตรฐานทุกอย่างเลยครับ
ข้าวหอมมะลิตรามาบุญครมสะอาดทุกถุงหุงขึ้นหม้อ
ลงน้ำปุ๊บรู้เลยธรรมชาติค่ะล่ะอย่างนี้ต้องให้สัมผัสธรรมชาติเยอะๆแป้งเด็กเบบี้ไมล์สูตรธรรมชาติไงคะผ่านการทดสอบว่าไม่แพ้ลูกชอบค่ะ
เบบี้ไมล์จากธรรมชาติเพื่อทารก
ฟลามิกเจลเมื่อมีอาการปวดหรืออักเสบของกล้ามเนื้อมีตัวยาไพร็อกซิแคมฟลามิกเจล
สำหรับซันซิลผู้หญิงทุกคนมีความหมาย
ฮัลโหล นี่เอกจอยก็ชวนไปโยนโบอะ
จอย ที่ผมสวยๆดำๆเงาๆอะเหรอ
เออเอกขาแพลงอยู่นะ
ขาแพลงโอ้ย อะไร
ไว้คราวหน้านะจ๊ะ
ด้วยพลังสาหร่ายดำธรรมชาติในซันซิลแบล็กชายใหม่ ให้ผมเรียงตัวสวยดำเงางามขึ้น
ป้ายเอกขาหายแล้วเหรอจ๊ะ
ซันซิลแบล็กชายใหม่
ให้ฉันได้ลิ้มลองความอร่อย ชิ้นไม่นี้ และคนให้ชิ้นไม่นี้คือเธอ
แบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน ข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสตราชินใหม่
Are you ready? Left and right, up and down, up and down. Sleeky, yeah, do it, sleeky. Move it up, shake it out.
สริกกี้ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อสุนัขที่คุณรัก
ไฮ้ยา ต้นไม้ปลูกตรงเนี้ยจะมีแต่ข้อลาย จริงๆเหรอครับอาจารย์ ใช่แล้วใช่ใช่เนี่ยหน้าบ้านหันไปเจอตรงนี้ ครอบครัวจะร้อนเป็นไฟ มีแต่เรื่องทะเลาะวิวาท ที่ได้ว่ามาสวนก็หมดเรื่องไปแล้วรั้วนี่ก็มีปัญหาบ้านคุณหาอะไรดีๆเอ๊ะเนี่ยหุ้นธนาคารกรุงไทยนี่ทางบ้านคุณเนี่ยมีหนี้ดีอยู่อย่างเดียว
หุ้นกรุงไทยจอง เก้า ตุลาคมนี้ ช้าหมด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
หุ้นกรุงไทยนี่แหละดี
เมื่อวาระแห่งนรกเวียนมาบรรจบสงครามระหว่างมนุษย์หมาป่าและแวมไพร์จึงเกิดขึ้นนนทนันและเอนเทนแหวกทุกการต่อสู้กับความมันแปลกใหม่ Underworld สงครามโค่นพันอสูรเปิดตัวพันล้านถล่มบ็อกซ์ออฟฟิศวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ปรนนิบัติผิวด้วยพลังธรรมชาติ Pond's White Natural Spa Foam ทำความสะอาดอ่อนโยน สะอาดขาวใสเป็นธรรมชาติ Pond's White Natural Spa Foam
พันเจ็บตัวใหม่คัสเซ่หนึ่งสองห้า
คาวาซากิ
มีบ้างที่ไม่สบายแต่ก็วางใจครับซาร่าลดไข้บรรเทาปวดตัวยาพาราเซตามอลจากมาลิงครอดเคมีคอลสหรัฐอเมริกา
ซาร่าชนิดน้ำสำหรับเด็ก
ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สำหรับซันซิลผู้หญิงทุกคนมีความหมาย ซาร่าบรรเทาปวดลดไข้ตัวยาพาราเซตามอลจากมาลินคอร์ดเคมีคอลสหรัฐอเมริกา